เคลียร์ก่อนครับ ผู้รักษาประตูก็ผิวไหวครับสำหรับคนจากอุดรครับแล้วออกบอลมายาวๆแล้วก็ได้ผลครับถึงไหม ที่นรงค์ครับจ่ายมาตรงกลางสวยครับไม่มีใครมาคนเดียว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 ได้ยิงคนเดียวมาคนเดียวมาคนเดียวไม่ใครไม่ใครมาคนเดียวคืนหลังมาครับ ยัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนรงค์แม่ไม่เข้าไปครับ หนุ่มรูปหล่อครับผิวพรรณดีครับเนี่ยหมายเลขเก้าของเราเอง สกัดมาดีครับแล้ว ให้ยิงไปครับ เสีย ไม่เสียประตูที่เราที่ปฏิญาณของผู้ สูบ แล้วซุกหู ออกบอลข้ามครับแล้วลูกนี้นรงค์ กินไปข้ามออกบอลสวยครับเจมหมอลงสวยงามครับให้เพื่อนได้แล้วเบียดแย่งมาที่ศรัทธาศรัทธาคืนหลัง หลังให้ศรัทธาศรัทธาคืนให้ศรัทธาแล้วมาข้างหน้าจิ๊ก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  มองดูเพื่อนหลบมาหนึ่งลูกนี้ลงไปสองนี่ เซฟได้ครับสำหรับ ประตูนรงค์ นรงค์คาเดมี่แล้วหวดขึ้นมา การบอลของกรรมการครับที่ไม่ถูกต้องนะครับตีบอลลั่นไปไกลหน่อย เพิ่มขึ้นมาครับลูกนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอรอรอ
มีการต่อช้าไปหน่อยครับ ไม่ถูกไส้เลยครับผม ต่อครับมาดูที่บอลกัปตันทีมเจ้าหนูเจ้าหนูหนึ่งสอง ออกมาได้สวยครับมาที่หมายเลขยังหนีผู้จักเลยสุดคนเดียวสุดคนเดียวอุ้ยแต่เสียดายแท้ แม่ยิงคนเดียวครับโมโมเลยครับเหมือนไปยืนฉี่เลยครับ แม่ลูกนี้ครับยืดไปหน่อย ตัดไปที่นรงค์สองหนึ่งสุดโอ้โหเซนเตอร์ยังยืนดีครับหมายเลขแปด เบียดได้ครับกัปตันทีมกัปตันทีมมาหมายเลขยังนี่ ศรัทธาเนี่ย นรงค์ครับบังออกหลัง ลูกนี้ผู้สามตัวมาโอ้โห สตาร์เล่นสั้นมาครับ แรกมาดีแล้วคืนมาพลาดครับลูกนี้มาให้ทางนรงค์หมายเลขยี่สิบแปดหลงมาแล้วถึงเส้นหลังเปิดเข้าไปสัก ปัดออกไปได้แกยังนิ่งครับยังไม่อะไรเลยนะ รูปร่างดีครับผู้รักษาประตูครับ นุ่มท้วนสมบูรณ์ดีครับ แต่ก่อนแกอยู่ในขวดซีอิ๊วครับแกบอกว่าเล่นฟุตบอลครับ เพราะว่าแกอยู่ในขวดซีอิ๊วอึดอัดครับแกบอก แล้วก็อ้าวตรงนี้ เป็นลูกทุ่มครับ ศรัทธาศรัทธาศรัทธาเกียร์ขึ้นมาครับ
โอ๊ตตัวหลังโอ๊ตตัวหลัง
เกมรับของนรงค์ครับแก้เกมมาดีแล้วศรัทธาโดนแย่งสองแล้วโดนเคลียร์มาผู้รักษาประตู
บอลมาเลี้ยเออไปกัปตัน
เคลียร์ขึ้นไป แล้วก็เคลียร์ขึ้นไปยังไม่ผ่านจังหวัดของนรงค์ยาวให้เพื่อน
มาอยู่
ใจร้อนไปหน่อยครับลูกนี้ จังหวะเตะอ้อมหลังไม่ผ่านครับสำหรับศรัทธา สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ระวังตัวหลังนะโอ๊ต
ไม่มีออมมือครับนัดนี้ ต้องสามแต้มเท่านั้น ศรัทธายังได้บอลอยู่ครับ
หน้าบอลหน้าบอลคนหนึ่ง
สกอร์ดูเพื่อนจะยิงเองไหมไม่ยิงครับปาเข้ามาตรงกลางแล้วหมายเลขเจ็ดดึงมาตัวนี้นะครับระวังให้ดีหมายเลขเจ็ด
โอ๊ตให้อยู่โอ๊ตให้อยู่โอ๊ต โอ๊ตช่วย
ยังช่วยได้ดีครับสำหรับลงเกมรับอ้าวแล้วหนักแล้วลุกหรือเปล่าไม่ลุก จ่ายบอลไม่ดีครับลูกนี้ไม่เข้าทาง
ไปเลยไปเลย
ขึ้นมาครับยังเคลียร์ไม่ได้ บอลลอยไปก่อนเลย ลงทุ่มมา ยังไม่ผ่านครับ ยัง ยัง สกินออกมายังอยู่ที่ใครอยู่ที่นรงค์หรือเปล่า มาได้ที่ศรัทธาครับเนี่ยตัวเล็กกับตันทีมครับ
หมดตัวนี้
ยังได้อยู่ดูจังหวะสวยครับรอเพื่อนขึ้นมา แม่ลูกนี้จ่ายไม่ดีครับย้อนหลังไปหน่อย
เราได้เราได้เราได้แตงเราได้
ลูกได้ทุ่มของนรงค์
ไอ้พอดขึ้นไปเลยพอดขึ้นไปเลยแตงอุ้ม
ได้ทุ่มครับหมายเลขยี่สิบเจ็ด
ทุ่มเข้ากลางเลยแตง
ยี่สิบเจ็ดทุ่มให้ยี่สิบห้า ยังศรัทธาครับศรัทธายกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้
วินสู้ โอ้ระวังตัวหลังนะโอ๊ต
ได้ทุ่ม
ไปวินไปไปเอง
ยังไม่ได้
วินไป
หมายเลข
หน้าบอลหน้าบอลสวย
ยี่สิบเอ็ดของศรัทธาครับกัปตันทีมตัวนี้ครับนี่
วินให้ได้วินวิน
หุ่นสูสีนะครับตัวกลางตอนนี้ โอ้โหจังหวะเล่นก็สวยครับสำหรับนรงค์ แต่บอลออกซ้ายไปลูกนี้
โอ๊ตเร็ว
ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นต่อมาครับไม่เป็นไรครับเดินหน้าไม่เป็นไรอดทนเอาครับอดทนเอา ตีเส้นขึ้นมาครับ
ยับไปใส่น้อหมกหวยหมด
ได้ทุ่มครับ แล้วทุ่ม มายังอยู่ที่นรงค์ เคลียร์ไปได้ครับ ทุ่มมาให้เพื่อนครับ จากขึ้นไปไม่มีครับสปีดขึ้นมาทันไหมไม่ทันครับนรงค์
เราได้เราได้
ลูกทุ่มอีกเหมือนเดิม
ไอ้พอดขึ้นไปเลยพอดขึ้นไปพอดขึ้นไปเลยลูก
เบียดกันอยู่ครับโอ้เป็น
เราได้เราได้ไล่ไปไล่ไปรีรีบ
ลูกทุ่มของนรงค์อีกครั้ง ทุ่มเข้ามายังดูสกัดไม่ได้สำหรับศรัทธามาแล้วครับตอนนี้ศรัทธาแม่บอลแรกครับ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตวางโอ๊ตวางโอ๊ต
เอ้าไม่เข้าใจกันครับแต่จะเป็นลูกหลอกเขาหรือเปล่าอ้าวหลอกอยู่แล้วเปลี่ยนมาแล้วครับสวยงามมาก
โอ๊ตให้อยู่ เออดี
แม่ สกิดออกมาได้ครับหมายเลขสิบเอ็ดทำลายจังหวะในเกมรุกได้ดีครับลูกนี้ ศรัทธาได้ทุ่ม
อาลีตัวหลังนะอาลี
ได้ทุ่มจับทุ่มไม่ใคร วิ่งมาสองทุ่มไม่ใครแล้วก็ทุ่มมาตัวบนครับเบิ้ลคืนมาสวยครับแล้วคล้องเข้ามากับทันทีมจี้ไปเพื่อแล้วสุดโอ้โห จังหวะ นิดเดียวครับแม่สุดปลายเท้าแล้วครับเมื่อกี้ ลงคาเดมี่ได้ตั้งเตะจากหน้าประตูขึ้นมาใหม่ ยาวขึ้นมาโมงเคลียร์เข้าไปศรัทธาเคลียร์ออกบอลลงถูจับบอลด้วยแข้ง ลั่นออกมาแล้วศรัทธากระโดดมายังไม่ผ่านครับตอนนี้ บอลพลังมาที่นารงค์นารงค์ที่นารงค์
ไป ไป
โอ้ยหมายเลขสามสามครับเนี่ย เพื่อนบอกว่าผมยิงผมยิง หมายเลขสามสามครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ น่าจะกดดันน่าจะตื่นเต้นครับเจอผู้รักษาประตูครับ เหลือแล้วครับ
เข่าเทียเลย
น้องพุ่งไหวครับ
แตงตัวล่างลูกแตงตัวล่าง
เปิดขึ้นมาจึ๊กขึ้นมาลูกนี้แล้ว ตรงด้วยดีครับตอนนี้โอ้โหแทงไปลูกกระโปงไม่ดีครับแล้วสกัดผิดเหลี่ยมครับ นักรบลูกนี้ สกัดผิดเหลี่ยมออกมาครับแล้วเป็นลูกทุ่มของศรัทธา ตาได้ทุ่ม ทุ่มเบิ้ลคืนโย จัดการอากาศไม่แม่ไม่ได้ครับเหลี่ยมไม่ดีแล้วตั้งป้อมหรือเปล่าโย ซุปโอ้โหลูกนี้ ตั้งป้อมไม่รอแล้วครับ ลงคาเดมี่ได้ตั้งเตะจากหน้าประตูขึ้นไปวัดอีกครั้งหนึ่ง วัดเลยที่หน้าประตูฟึบ เคลียร์ได้ครับเกี่ยวออกมาด้านข้างด้านข้างแล้วก็ยิงซึบประตู แม่แกจะล้มครับแต่พอดีมันมีหินแกเลยไม่ล้มครับเมื่อกี้
โอ้ my god
แล้วก็วางบอลมา แล้วก็โอ้โหลูกนี้จ่ายย้อนหลัง ไม่ทันครับแม่
ประตูยุบปอใดละ ว่าสิ เขาหนักเท่าไหร่
อากาศร้อนครับวันนี้ต้องหัวใจครับคือหัวจิตหัวใจนะครับโอ้โหลูกนี้รูดไปครับ
หนักมากเลยนะ ตัวใหญ่มาก
โอเคครับผู้สินให้สัญญาณครับให้นักกีฬามาเข้าน้ำก่อน
หมดเวลา
ชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังศรัทธาครับจะซัดก่อนครับ ศรัทธาจะได้ซัดในครึ่งนี้ครับ ผู้สินให้สัญญาณเริ่มเล่นแล้วซัดลูกนี้เนี่ย หลุดออกมาครับผู้รักษาประตูมาบล็อกไม่ได้สำหรับกระโดดคาเดมี่ สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาหลังเพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับ ศรัทธาครับจะได้ทุ่ม ทุ่มหัวบอลสั้นๆมาง่ายๆครับ เคาะบอลกันสวยงามครับเคาะมาตรงกลางแล้วโดนลุมสองหนึ่งครับนาลงแย่งได้แล้ว โอ้โหดึงสวยครับ แย่งได้ครับศรัทธา
โอ๊ตเบิ้ล
พาขึ้นไป
โอ๊ตไปอีกไป
อยู่ที่นรงค์ครับนรงค์พาขึ้นมาได้ไหม
เราได้เราได้
เป็นลูกออกครับ
เหรอ
ทุ่มครับทุ่มไม่ดีครับทุ่มมาหานรงค์แล้วนรงค์ดึงบอลมาสามต่อหนึ่งแล้วลูกนี้
กับว่าอ่านว่าเห็นดอกเห็นแต่เฮานี่ล่ะ
ครับ เป็นลูกออกครับลูกนี้ไม่ทันครับ
เลี้ยวหาหมู่อยู่
เล่นเกมนะครับทั้งสองทีมครับสิบนาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาหลัง
โอ๊ตยังไม่ออก
ใครจะทำได้ครับใครมาก่อนได้เปรียบแล้วครับใครมาลูกแรกก่อนได้เปรียบแน่นอน
แตนกล้าเล่นลูกยิง
อากาศก็ร้อนนะครับ
เล่นลูก
ถือว่าหัวจิตหัวใจดีครับสำหรับเด็กอายุสิบปีครับ
คิดเลยคิดเลย โอ๊ต
ทุ่มมา
โอ๊ต โอ๊ต
เจ็บขาหรือเปล่า
ได้ทุ่มต่อครับ ศรัทธา ศรัทธาทุ่มยัดเข้ามากดดันตรงกลางประตูครับแล้ว
แล่นบ่เอาสนลงเลยเพิ่นเจ็บค่ะ
สินให้ลูกแฮนด์บอลของศรัทธาครับ ได้ตั้งเตะยาวขึ้นมาลูกนี้ อ่านจังหวะผิดครับ
โอ๊ตเจ็บเท้าไหม โอ๊ตเจ็บ โอ๊ตอย่าให้บอลตกนะ
ไปตบขึ้นมาครับสำหรับศรัทธา ที่กัปตันทีมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสามสามเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาวิ่งสปีดขึ้นมาลูกนี้ ไม่ถึงครับหมายเลขเก้าสิบเก้า ได้เป็นลูกเตะมุมครับ กัปตันทีม เจ้าหนูตัวเล็กๆครับกัปตันทีมของศรัทธาครับรับผิดชอบครับ สัญญาณเพื่อนนะครับ ไม่สอนเลยครับเสาสองนะครับแกจะเปิด จะเปิดหรือจะยิงจะเปิดอีกแล้วเอาบอลลงลูกนี้ดึงหนึ่งจังหวะสองลบได้ไหมลูกนี้แล้วยิง ซับลูกนี้บอลมาทางหมายกัปตันทีมแล้วเปิดลูกนี้กระโดด
วัดกัน
แต่โอ้โหลูกนี้แม่ ยัง เคลียร์ออกไปได้ครับสำหรับณรงค์
ตัวหลังตัวหลังโอ๊ตเสาสองอ่ะ
จะไปได้เตะมุมครับ
โอ๊ตช่วยแตงด้วย
เตะมุมต่อเนื่องอีกครั้ง แล้วดูเพื่อนนะบอกเพื่อนให้เข้ามายัดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่าน วิ่งมาหน้าตั้งมาเลยณรงค์ ระวังครับระวัง
โอ๊ตให้กูลีขึ้น
ได้ทุ่มครับ
โอ๊ตเอาตัวหลัง
ขึ้นมา ง่ายๆครับโอ้โหดึงหลอกสวยครับหมายเลขยี่สิบห้าแล้วจะให้ไม่ดึงไม่ผ่านอีกโดนตัดที่ศรัทธา บอลในจังหวะสุดท้ายของทีมยังขาดขาดเกินนะครับตอนนี้
โกไปเลยเออ ไปแตง
บอลออกมาได้สวยครับโยกโหลดมาสวยไหม
โอ๊ตให้อยู่จิ๊บบอกก็ได้จิ๊บบอกได้จิ๊บบอกได้
สวนหนึ่งที ไม่เป็นไรครับแพ้ขึ้นมาตรงนี้ยังให้ไม่ดีสักลง
ไปไป ไปเลยตัดไปเลยโอ๊ตใจเย็น
สุดท้ายยังไม่ดีพอ
โอ
แล้วลูกนี้เคลียร์ออกไปก่อนครับ
้จาน
เป็นลูกทุ่มของศรัทธา
แตงแตงตัวหลังแตงตัวหลัง
ร่างกายก็อิดโรยแล้วครับสองแมตช์แล้ว
กัปตันทีมมาแตง โอ๊ต โอ๊ต
กระโดดขึ้นมาครับยังไม่ออกแล้วกระโดด หนีมาได้ไหม บอลมาเข้าทางที่ศรัทธาแล้วยิงนี่ปัดด้วยมือเดียวสบายสบายครับลูกนี้แม่
เยี่ยมโก้เยี่ยม
ปัดออกไปครับ ยิงมือเดียวแล้วครับ แล้วเข้าสองครับผู้รักษาประตูมองดูเพื่อนครับจะเล่นเร็วได้ไหม เล่นเร็วครับยาวขึ้นมาเลยไปวัดกันที่หน้าประตูเลยแล้ว
โอ๊ตเพื่อน ไปโอ๊ตไปเองโอ๊ตโอ๊ตใจเย็น
เคลียร์ได้ไหมอ้าว หลังบอลยังอยู่ที่ศรัทธาหมายเลขที่เด็ดกัปตันทีมกัปตันทีมม้วนขึ้นมาหลังหนึ่งครั้ง
โอ๊ตตัวหลังโอ๊ต
ไปเพื่อนง่ายๆครับ
โอ๊ตระวังหลัง
ระวังด้านขวา ถึงบอลแตะลอดตูดไปเมื่อกี้ได้สวยครับขึ้นมาอีกศรัทธาขอแล้วก็ ช่วย
ไป
สำหรับณรงค์อะคาเดมี่ บอลมาที่ศรัทธาศรัทธายัดไปเพื่อนเดี๋ยวดูจังหวะให้ได้ไหมให้มาริมเส้นด้านข้างสวยครับ
ตัวหลังแตงตัวหลัง
แล้วทิ้งบอล ยังช่วยได้ดีครับสำหรับณรงค์
แตงเอามายี่สองให้แม่ด้วยแตง
ไม่พลาดกันจริงๆครับยังเหนียวแน่นครับสำหรับทีมณรงค์อะคาเดมี่ ศรัทธาได้จังหวะแล้วเข้ามาตรงกลางมาเลยเบียดลองสับดูลูกนี้
ปองขึ้นขึ้น
ไม่เต็มข้อเท่าไหร่ครับ
เส้นไป
เจาะพื้นที่ตรงกลางไม่ได้มาออกกลางเข้ามาศรัทธา
เส้นไปเส้นไป ขึ้นไปเลย
ประตูเลยกัปตันหน้าประตู
เกมรับขึ้นไปแล้วตอนนี้
ดูบอลดูบอล
แล้ว จับขึ้นมายังไม่ผ่านศรัทธาครับเขี่ยวไปหนึ่งจังหวะ ลงได้ทุ่มครับ ทุ่มขึ้นมาขอเข้าไปแล้วมองตั้งให้เพื่อน ไม่มีใครครับศรัทธาเขี่ยวมา
โอ๊ยไป
แล้วสามประตูครับตรงนี้อ่านเกม ตั้งตีจากหน้าประตูครับผู้สามประตู นี่โจงขึ้นมาครับ ได้ครับเอาบอลลงได้ดีครับแหม่ดึงหนึ่งจังหวะสวยไม่มีใครคนเดียวแล้วถึงไหมแหม่ไม่ถึง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ปกป้องหน้าประตูเลยปกป้อง
ลูกออกหลังครับ ลงได้ตั้งเตะจากหน้าประตูครับเอาละครับตอนนี้ เปิดเกมใส่กันแล้วครับ
ปันปังปัง
เขี่ยออกไปได้อีกครับแม่ เอาออกไปไกลๆก่อนแล้วกันครับ
เส้นไปโอ๊ตเส้นไปเลย เส้นไป
ลงได้ทุ่มบอลเข้ามาเพื่อนอีกบอลไม่ดีครับออกข้างไป
ถอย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 หาคู่หาคู่
ทุ่มมาก็ไม่ดีครับทุ่มมาได้ลงครับ
ปองเข้าสิ
ที่ศรัทธาไม่ไปไม่ดีครับแล้วเคลียร์จังหวะหนึ่งยาวขึ้นไป
ป้องไป ป้อง
ลงก็ยังเคลียร์ไม่ขาดครับแล้ว มาเข้าทางที่หมายเลขสิบเก้า
เอาโอ๊ตตัวหลังโอ๊ตตัวหลัง
ลูกหมายเลข เจ็ดโอ้โหลูกนี้
ปองขึ้นแล้วแล้วปองขึ้นแล้วเร็ว
ที่ว่างใช้สปีดครับลูกนี้ เปิดมาแล้ว บอลมาเข้าทางที่ โอ้โห
ไปกัปตันไปยัง
รับโดน
ไปปองปอง
ดูลูก
ป้อง ป้อง โอ้ย
ช่วยไว้ทันครับสำหรับเซนเตอร์ของศรัทธาครับ เอาหมายเลขสามสิบสามนะครับลงมาบล็อกไว้ทันครับ
เส้นไปเลย
ลงพลาดจังหวะนาทีทองไปครับ แล้วได้เป็นลูก การเตะจากหน้าประตูหรือเปล่าครับตรงนี้เอาลูกบอลหน่อยครับลูกบอลหน่อย โอเคครับ
มันติดตูดเขาจะไปยิงได้ยังไง ดูก่อนสิ
อาตีบอลมากองในการลูก โอเค thank you เป็นสั้นมาครับสำหรับศรัทธา
ขึ้น
จ่ายบอลมาที่กัปตันทีมครับตัวเล็กๆครับ ตัว pacemaker ครับตัวนี้ตัวสร้างสรรค์ลูกนี้ครับเฟิร์สทัชสอดแล้วก็โอ้โห กดดันครับมีคนไปกดดันครับ เลยตัดสินใจเตะออกไป ดูทรงเราจะเป็นนักเตะมาจากประตูนะครับเนี่ยสำหรับณรงค์อะคาเดมี่ แต่ก็เซฟครับแกเซฟได้หลายจังหวะแล้วครับ เสียงยังให้ได้ครับยังไม่ออกแล้วแหวกเข้ามาที่ศรัทธาเห็นเพื่อนย้อนหลังแล้วแหมไม่ยิงครับออกมาด้านข้างอีกมีจังหวะเดียวไปพบเป็นละนี่ผู้รักษาประตูเร็วกว่า เตะยาวขึ้นไปเลย เล่นกันสองวุบ สบายสบาย ดูลูกนี้ครับตึ้ง จุดพุขึ้นมาแม่นซะด้วยสิครับทีนี้แล้ว บอลถึงใครแหมยังได้อยู่ที่นรงค์ยังช่วยกันไม่ได้ครับเกมรับยังจ่ายไม่ดีครับยังมาติดศรัทธาอีกแล้ว ลูกนี้ ไม่เข้าใจเพื่อนครับ
หมดเวลา